สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิลค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่สนับสนุน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny นะคะ ทั้งกัลยาณมิตร เก่าและกัลยาณมิตรใหม่ๆที่เข้ามารับชม เยี่ยมชมช่อง Kru Sunny 999 ค่ะ วันนี้ก็มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ ต้องขออภัยเสียงก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะคะ ยัง <coughs> เจอไข้หวัดเล่นงานนะคะ อากาศเย็นนะคะ แต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นนะคะ แล้วก็อากาศจะหนาวเย็นนิดนึงนะคะ ไปที่ไหนก็เหมือนอยู่ ในตู้เย็นเลยนะคะ แต่ก็รักษาสุขภาพอยู่นะคะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ หัวข้อที่จะมาพูดคุยกับทุกๆคนนะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้วค่ะ คุณผ่านบททดสอบแล้ว ก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะคะ Kru Sunny เชื่อค่ะว่า จักรวาลนะคะ ทุกดวงจิตที่เกิดมาบนโลกใบนี้ จักรวาลให้ความเท่าเทียมกันค่ะ ให้พลังงาน ให้พลังจิต ให้พรสวรรค์ นะ การที่เราจะมีชีวิตที่แตกต่างกันไป ก็อยู่ที่การกระทำในอดีต ที่มาส่งผลในปัจจุบันนะคะ แต่ทุกคนนะคะ มีปัญญาญาณ มีพรสวรรค์มาก็แตกต่างกันไปค่ะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่ Kru Sunny จะมาพูดคุยนะคะ ก็เป็นข้อความจากครูบาอาจารย์จักรวาลค่ะ <coughs> ว่าคุณผ่านบททดสอบแล้วค่ะนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ เปิดทางให้ Kru Sunny ได้ดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ว่าณตอนนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างไรนะคะ ใครนะคะที่ดึงดูดเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ กับหัวข้อในวันนี้ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ จักรวาลครูบาอาจารย์ <coughs> ต้องการให้คุณได้รับข้อความสารนี้นะคะ ฉะนั้น <coughs> ก็อยู่รับฟังนะคะ แล้วก็ มารับดูพลังงานหน้าไพ่ มารับพลังงานบวกๆ มารับพลังงานดีๆ <coughs> สิ่งใดที่เป็นสิ่งดีรับไปนะคะ รับแต่สิ่งดีๆไปค่ะทุกคน ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เปิดทางให้ Kru Sunny ได้ดูพลังงานนางฟ้าทูตสวรรค์ ครูบาอาจารย์เปิดทางให้ Kru Sunny ได้ดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เป็นคลิปแรนดอม พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไร มีความคิด มีอารมณ์ มีความรู้สึกอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกัน <coughs> เรามาดูใบแรก ขออนุญาตครูบาอาจารย์เปิดทางให้ Kru Sunny และมาสถิตในไพ่ชุดนี้ด้วยค่ะ สาธุ <coughs> โอ้โฮ สวยงามมากเลยนะคะ Knight of Pentacles นะคะ ว้าว นะคะ เป็นพลังงานของคน ที่ พร้อมสู้ พร้อมลุยค่ะนะคะ คือที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เจอ คือคุณทำทุกอย่างด้วยตัวเองอะเป็นพลังงานของคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง ทำทุกอย่างด้วยตัวเองนะคะ มีความมั่นใจแล้วก็ แทบจะไม่ได้ขอความช่วยเหลือจากใครเลย สู้ชีวิต ดูแลตัวเองได้นะคะ สุดยอดมาก เป็นพลังงานของคนนะคะ วันนี้พร้อมสู้ พร้อมลุยนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต มองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวกนะคะ ลุยไปต่อข้างหน้า ชีวิตข้างหน้าจะต้องมีแต่สิ่งดีๆ สวยงามนะคะ ม้าที่คุณโดยสารอยู่ก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข คุณเปลี่ยนไปด้วยความรักค่ะ ความรัก ความเมตตานะคะ คุณมีความรักให้ตัวเองได้แล้ว และคุณรักผู้อื่นได้แล้ว เป็นพลังงานของคนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก รักตัวเอง และมีจุดหมายที่ชัดเจนค่ะ ว่าต้องการใช้ชีวิตแบบใด และไปในทิศทางใดนะคะ แล้วชีวิตวันนี้นะคะ คุณบังคับ <coughs> หมายถึงคุณ control ได้ คุณจัดการชีวิตตัวเองได้ว่างั้นเถอะนะคะ ผู้หญิงนะคะ รูปในนี้เป็นผู้หญิงทั้งคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ ไม่ใช่แต่ผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ ในรูปเป็นผู้หญิง แต่มีความเข้มแข็งและวันนี้นะคะ คุณบังคับทิศทางชีวิตด้วยตัวคุณเองค่ะ หมายถึงว่า วันนี้คุณจะไม่ใช้ชีวิต จากคำบอกเล่าของใคร เพราะคุณรู้ว่าเป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไรนะคะ ฉะนั้นเป็นพลังงานของคนที่มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่ชัดเจนนะคะแล้วก็ชอบทำสิ่งใดด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน เลี้ยงดูตัวเองได้ว่างั้นเถอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะ The High Priestess โอ้โห สวยงามอีกนะคะ <coughs> เป็นพลังงานของคนที่วันนี้นะคะ กล้าออกมาสู้โลกแล้วค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เป็นคนที่ เก็บความรู้สึก เป็นคนที่ขี้อายด้วยนะคะ จริงๆแล้วมีพรสวรรค์ในตัวเองมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ คุณกล้าพูด กล้าคิด กล้าทำ กล้าพูด สิ่งใดที่มีอยู่ในจิตใจนะคะ คุณจะไม่แอบ จะไม่ซ่อน คือกล้าพูดสิ่งที่อยู่ในใจออกมานะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำงาน หรือมีธุรกิจของตัวเอง สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่สมควรพูด คุณก็จะพูดออกมา และพูดด้วยความยุติธรรมค่ะ คือคุณมีความรู้สึกอย่างไร คุณกล้าที่จะแสดงความรู้สึกของตัวเองออกมานะคะ ไม่ทำอะไรที่มันฝืนใจ ไม่ทำอะไรที่มันไม่ใช่ตามหัวใจของคุณนะคะ คุณคิดอย่างไรนะ คุณก็พูดออกมาอย่างนั้น และคำพูดของคุณเนี่ยนะคะ คุณเลือกที่จะพูดด้วย ว่าคำพูดของคุณถ้าเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณเองนะคะ ไม่ทำร้ายใครคุณก็จะพูด คุณไม่ใช่คนที่ประเภทพูดออกมาแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์ตน ไม่ได้เป็นประโยชน์ท่านใด แล้วแถมไปทำร้ายจิตใจของคนอื่นอีก คุณจะไม่พูดค่ะนะคะฉะนั้นเป็นพลังงานของคนที่มีสตินะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ผ่านเรื่องราว ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านสุข ผ่านทุกข์ แล้วเข้าใจชีวิตแล้วว่า วันนี้สิ่งที่ควรพูด สิ่งที่ควรทำ ฉันเริ่มทำได้แล้วนะ แล้วก็ลงมือทำค่ะ คุณจะไม่ซ่อนตัวอยู่หลังม่านอีกแล้วนะคะ ทำเท่าที่ทำได้ ทำเท่าที่กำลังความสามารถและ หน้าที่ที่คุณมีอยู่ เพราะคุณไม่ได้ทำสิ่งเดียวในชีวิตแน่นอนนะคะ เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานในการใช้ชีวิต การทะเยอทะยาน ในการ มีศักยภาพว่าสามารถจะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ฉะนั้น การแบ่งปันของคุณเป็นได้หลายอย่างนะคะ บางคนแล้วก็เป็นคนที่ทำงานทางจิตด้วย ฝึกปฏิบัติทางจิต นะทำสมาธิศึกษาเรื่องจิตวิญญาณ ศึกษาเรื่องการตื่นรู้ นะภพภูมินะมิติที่3มิติที่5เป็นอย่างไร และศึกษาเรื่องพลังงานนะคะ ศึกษาในเรื่องจิตวิญญาณ แล้วก็ทำหน้าที่ บนโลกใบนี้ด้วย เหมือนเป็นนักบวช บวชจิตบวชใจ แล้วก็ทำหน้าที่น่ายกย่องมากค่ะ เพราะว่ามันเป็น ภารกิจที่ เยอะอะ มันเป็นภารกิจ จะใช้คำว่าอะไรดี มันก็หนักเหมือนกัน เพราะว่ามัน handle หลายอย่าง มัน ถือหลายอย่างในเวลาเดียวกัน แต่คุณก็จะพยายามทำ เขียน plan แต่ละวันเนี่ย คือโฟกัสในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และโฟกัสรายวัน เขียนเป้าหมายให้ชัดเจน แล้วก็โฟกัสทำหน้าที่ของคุณให้เต็มที่ เป็นพลังงานของคนที่มีความรับผิดชอบ และวันนี้นะคะ ก็ปลดแอกตัวเองจากความ ก้าวข้ามความกลัว ก้าวข้ามความ กลัวต่างๆ ในจิตใจของคุณเอง แล้วลุกขึ้นออกมาทำในสิ่งที่ ควรทำ และเหนือสิ่งอื่นใด คุณก้าวข้ามความกลัวที่จะพูดนะคะ express ตัวเองได้มากขึ้นนะคะ พูดออกมาจากใจได้มากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนขี้อายนะคะไม่กล้า แต่วันนี้ก้าวข้ามความกลัวได้แล้วนะคะเรามาดู พลังงานต่อนะคะ <coughs> Knight of Wands นะคะ โอ้โห แผลเต็มตัวเลยนะคะ แผลเต็มตัวเลยนะคะ ถูกเย็บไว้แล้วนะคะ วันนี้นะคะ บาดแผลเยอะมาก เจ็บมาเยอะนะคะ ทุกเรื่องราวนะคะ วันนี้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ปล่อยวางทุกเรื่องแล้วหันกลับมา ทำงานทางจิต คุณถือดอกไม้นะคะ ดอกกุหลาบ คุณกลับมารักตัวเองได้แล้วค่ะ ดีใจด้วยนะคะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นพลังงานของคนที่รักตัวเองได้แล้ว วันนี้เรื่องราวต่างๆ ถ้าเป็นเรื่องความรัก ที่มันไม่สมหวังนะ โอ้โห แผลเต็มตัวเลยนะคะ ก็ <laughs> ถูกเย็บด้วยนะ ก็แผลมันแห้งแล้วค่ะ หายแล้วนะคะ แล้วคุณก็รักษาบาดแผลตัวเองได้ดีค่ะ แล้ววันนี้คุณรู้เลยว่า วันนี้ คนที่จะรักคุณได้มากที่สุด คือตัวคุณเอง คุณรักตัวเอง คุณรักธรรมชาติรอบตัวได้แล้ว คุณรักตัวเองได้แล้วค่ะ อันนี้คือการค้นพบคนยิ่งใหญ่ แล้วคุณไม่ทุกข์แล้วนะคะ คุณให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง คุณให้อภัยทุกคนที่เข้ามาในชีวิต คุณรู้ค่ะว่าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคยทำไว้ในอดีต และวันนี้คุณก็ได้ลิ้มรส ได้รับประสบการณ์ของการเจ็บปวดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวความรัก การถูกบูลลี่ คือเจอทุกเรื่องเลยนะคะ การงานธุรกิจ หลายเรื่องเลยนะคะ แผลเต็มตัวเลย แต่วันนี้แผลมันแห้งแล้ว มันหายแล้ว มันมีบาดแผลอยู่ แต่มันเป็นบทเรียนค่ะนะคะ ฉะนั้นคุณก้าวข้ามเป็นพลังงานที่เคยได้รับความชอกช้ำ ความเจ็บปวดทางใจ แต่วันนี้คุณรักษาเยียวยาตัวเองได้แล้วค่ะ ด้วยการศึกษาและกลับมารักตัวเอง หันมาเข้า คือโดนบททดสอบว่างั้นเถอะนะคะ แล้วก็กลับมาเรียนรู้ กลับเข้ามารักตัวเอง กลับเข้ามาหาตัวเองค่ะ ยาวนิดนึงนะ อ่ะ เรามาดูใบสุดท้ายแล้วกัน พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ Page of Pentacles คุณเรียนรู้ มีเรียนรู้ค่ะ แต่วันนี้คุณเติบโตแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เติบโตนะคะ ออกเป็นดอกไม้ที่เบ่งบานแล้วค่ะนะคะ เป็นผีเสื้อสามารถมีผีเสื้อมาตอมด้วย ฉะนั้นเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่รักตัวเองได้ ส่งต่อสิ่งดีๆให้ผู้อื่นได้แล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ฝึกจิตฝึกใจ แล้วเยียวยาตัวเองได้ดูแลตัวเองได้แล้วนะคะ และพร้อมส่งต่อให้คนอื่นค่ะ ว้าว ก็มีหลายพลังงานเลยนะคะ ปะปนกันนะคะ ก็จะยาวนิดนึงขออภัยพอดีไพ่ขึ้นมาแล้วมันมีสิ่งที่ต้องพูดก็เลยต้องยาวนิดนึงนะคะใครพลังงานใช่พลังงานตรงนะคะ ก็ฟังต่อนะคะ หรือใครพลังงานไม่ใช่ไม่ตรงอย่างไร แต่ชื่นชอบศิลปะการพยากรณ์ ชื่นชอบไพ่ทาโร่ชื่นชอบไพ่ออราเคิลเราก็มาดูศิลปะหน้าไพ่กันนะคะ ฟังเป็นนิทาน ฟังเป็นเรื่องเล่าแล้วก็เรามาดูต่อกันนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เปิดทางให้ Kru Sunny ได้เปิดไพ่พยากรณ์ส่งข้อความถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ กับหัวข้อในวันนี้ คุณผ่านบททดสอบแล้ว บททดสอบชีวิตค่ะ บททดสอบชีวิตนะคะ เราเป็นเด็กน้อยนะ ตอนเรามาบนโลกใบนี้ จักรวาลส่งมาให้เรียนรู้บทเรียนชีวิตค่ะ การที่เราบางคนบางท่านก็ไม่ผ่านนะคะ ก็จากโลกนี้ไป เวียนว่ายเวียนเกิดกลับมาทำสิ่งใหม่อีกนะคะ แต่คลิปนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะ คุณผ่านบททดสอบชีวิตแล้วนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลช่วยเปิดทางให้ Kru Sunny นะได้ ส่งคำทำนายนะคะ ข้อความจากครูบาอาจารย์จักรวาลถึงคลิป Random คลิปนี้ ถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอครูบาอาจารย์จักรวาลนางฟ้าทูตสวรรค์จงมาสถิตในการทำนายครั้งนี้ในไพ่สำรับนี้ด้วยเทอญสาธุนะคะอ่ะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ หัวข้อในวันนี้คุณผ่านบททดสอบแล้วค่ะนะคะ เราจะมาดูข้อความสนับสนุนนะคะ ข้อความจากจักรวาลถึงคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันค่ะ ว้าวนะคะ Five of Wands นะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ คุณผ่านเรื่องราวค่ะ สิ่งที่ในอดีตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของผู้คนนะคะคำพูด สิ่งใดๆก็แล้วแต่ ก่อนนั้นนะคะ คุณรับฟัง คุณเอามา ใส่ไว้ในตัวเองหมดนะคะ แต่วันนี้ คุณทิ้งไว้เบื้องหลังค่ะ คุณกลับมาโฟกัสที่ตัวเองแล้วนะคะ คุณผ่านบททดสอบเรื่อง คำพูด นะคะ พลังคำพูดของบางคนบางท่านของใครก็แล้วแต่ บางคนบางท่านถูกบูลลี่ บางคนบางท่านถูกด้อยค่าตัวเองจากคำพูดของคนอื่น บางคนบางท่านก็ได้รับคำพูด ดูถูกเหยียดหยามจากบางคน เธอมันไม่เก่ง เธอมันไม่หล่อ เธอมันไม่สวย ผิวคล้ำไปไหม อ้วนไปไหม ผอมไปไหม คำเราละต่างๆเหล่านี้ที่คุณได้เคยรับมาในอดีตนะคะ วันนี้นะคะ คุณเอาทั้งหมด ทิ้งนะคะ แล้วก็เรียกว่าดูนะคะใส่หม้อต้มไปเลยนะคะ มันไปจากคุณแล้วค่ะ วันนี้คุณเข้าใจแล้วว่าทุกอย่างเนี่ย มันจะดี มันจะเป็นอย่างที่คุณเป็นค่ะ มันไม่ใช่อย่างที่คนอื่นบอก ฉะนั้นความคิดต่างๆที่มันมีมาในอดีตนะคะ คุณ ต้มนะคะ แล้วก็ทิ้งไปเลยค่ะ คือคุณไม่เอาไว้ในหัวจิตหัวใจคุณแล้วนะคะ วันนี้คุณเข้าใจค่ะ ว่าสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นภาพมายา มันเป็นบททดสอบ และวันนี้คุณก้าวข้ามตรงนั้นได้แล้วนะคะคำพูดต่างๆ คุณไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นที่เขาพูด แต่คุณจะเป็นอย่างที่คุณอยากให้ตัวคุณเป็นนะคะ คุณสามารถจะ สร้างสรรค์ชีวิตตัวของคุณเองได้ คุณอยากจะเป็นใคร คุณอยากจะทำอะไร คุณสามารถทำได้ วันนี้คุณรู้แล้วนะคะ และคุณจะไม่ได้เป็นตามคำพูดของใครค่ะ ยินดีด้วยนะคะ มันเป็นอะไรที่ก้าวข้ามยากยากมาก แต่คุณผ่านตรงนี้ได้ค่ะ กว่าจะถึงการตื่นรู้ตรงนี้นะคะ บางคนก็ใช้เวลานานนะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะ จิตวิญญาณไม่มีอายุ จิตวิญญาณไม่มีอายุนะคะ ฉะนั้นวันนี้ใครที่เพิ่งก้าวข้ามตรงนี้ได้แล้ว ผ่านบททดสอบตรงนี้ได้แล้ว ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องใช้ชีวิตตามคำพูดของใครนะคะ และเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นผู้ใดพูด เราสามารถเป็นอย่างที่เราต้องการจะเป็นจากคำพูดของเราเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อไป Page of Cups วันนี้นะคะคุณเรียนรู้ค่ะกำลังหัดวาดอยู่นะคะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณกำลังเริ่มสร้างชีวิตของคุณเองใหม่นะคะอะไรที่มันล้มระเนระนาดมาตั้งแต่อดีต วันนี้คุณมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ คุณรู้ว่าเริ่มใหม่มันยังไม่สายนะคะ เป็นจิตรกรที่วาดภาพชีวิตของคุณเองได้นะคะมีสีเยอะแยะมากมายเลยนะที่จะมาระบายเนี่ยนะแต่วันนี้คุณก็มีความกล้าหาญนะคะ ที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ของคุณเองนะคะคุณเชื่อในเรื่องการเริ่มต้นใหม่ การมีพลังใจในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ มันเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ และคุณเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นผู้สร้างชีวิตด้วยตัวของคุณเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาไปต่อนะคะ กับหัวข้อในวันนี้ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะเรามาดูใบต่อไปนะคะ ว้าว สอดคล้องกันมากนะคะขออนุญาตจิบน้ำคือวันนี้นะคะ ดูผู้หญิงคนนี้นะคะ ปรุงต่างๆนะคะ คุณมีพลังจิตพลังใจนะคะ ในการไปต่อกับชีวิตค่ะ วันนี้คุณสามารถจะสร้างธุรกิจ เป็นไปได้นะคะ บางคนบางท่านเนี่ยกำลังขมักเขม้นในการสร้างธุรกิจของตัวเองอยู่นะคะ อาจจะเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ เริ่มจากที่บ้าน บางคนชอบทำอาหารนะคะทำอาหารอาจจะปรุงอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ แล้วก็สามารถจะส่งต่อให้ธุรกิจของคุณเนี่ยเจริญเติบโตได้นะคะ บางคนก็อาจจะผ่านสื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ หลายแพลตฟอร์ม ฉะนั้นคุณเชื่อในศักยภาพของตัวเอง คนที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณผ่านบททดสอบแล้ว คุณจะมุ่งหน้าต่อไป บททดสอบที่คุณได้รับมานะคะ มันในเรื่องธุรกิจในเรื่องการงานต่างๆ แต่ตอนนี้นะคะ คุณมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ อะไรที่มันล้มระเนระนาดมานะคะ คุณสามารถจะเสกสร้างสิ่งต่างๆ เริ่มต้นใหม่ได้ และวันนี้คุณเริ่มต้นค่ะ เป็นพลังงานของคนที่ตอนนี้นะคะ เริ่มจะทำธุรกิจหรือสิ่งเล็กๆ น่าจะเริ่มต้นจากที่บ้านนะคะ หรือบางคนบางท่านทำ sideline ทำงานประจำด้วย แล้วก็พยายามทำสิ่งต่างๆ ธุรกิจของตัวเองนะคะ จะไปได้ดีค่ะ เหรียญเต็มเลยนะคะ Eight of Pentacles นะคะ 8 เหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มาสนับสนุนข้อความนี้อย่างไรนะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ สิ่งที่คุณได้รับนะ สิ่งที่คุณผ่านบททดสอบแล้ว เรื่องการเงิน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เคย ผ่านปัญหาเรื่องการเงินมาแล้วนะคะ คือผ่านบททดสอบเรื่องการเงิน บางคนก็อาจจะนำเงินไปลงทุนต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ คุณเชื่อค่ะว่าคุณสามารถจะเสก สิ่งใดที่มันหมดไปแล้ว สิ่งใดที่มัน ผิดพลาดไปแล้วเนี่ย มันสามารถจะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ แล้วคุณก็จะทำให้มันดีขึ้นได้ค่ะ เหรียญนะคะ ที่มันติดอยู่ที่ผนังเนี่ย คุณจะทำให้มันเพิ่มให้มันเติมขึ้นมาได้อีกค่ะ ฉะนั้นเป็นพลังงานแล้วก็เป็นสิ่งที่จักรวาลเนี่ยเชื่อในความสามารถของคุณ และคุณก็เชื่อในความสามารถของคุณเองด้วย สิ่งใดที่หมดไป มันสามารถจะเพิ่มได้อีกนะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าจักรวาลสนับสนุนข้อความในวันนี้อย่างไร คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ ว้าว Two of Cups นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ ใครที่ โสดอยู่นะคะ คุณจะได้เจอคู่แท้คู่ใช่นะคะ ไพ่2ถ้วย แล้วก็ตัวคุณเองนะคะ ก็เป็น ลูกรักของจักรวาลด้วยนะคะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คู่ของคุณเนี่ยแหละค่ะ เป็นคู่แท้คู่ใช่ คู่ทางจิตวิญญาณนะคะ คู่ที่มาสนับสนุนกันค่ะ ทุกคนนะคะ ฉะนั้นคุณจะรับการสนับสนุนจากจักรวาลนะคะ แล้วก็จากคู่ของคุณนะคะ ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู คุณผ่านบททดสอบแล้ว คุณจะรับอะไรนะคะ โอ้โห ผ่านแน่นอนนะคะ The Hangman คุณไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆค่ะ จักรวาลทดสอบคุณนะคะ ว่าคุณรอได้ไหมนะคะ กว่าจะได้อะไรมานี้ต้องได้รับ ไม่ได้อะไรมาง่ายๆ เจอความทุกข์ เจออุปสรรค เจอสิ่งต่างๆมากมาย แล้วคุณก็ทำใจได้แล้วค่ะ ว่า ชีวิตคุณนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มันไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆ แต่คุณก็ ทำต่อไปนะคะ ในเป้าหมายของคุณ แล้วก็กลับมาสนใจนะคะ การทำสมาธิ การดูแลจิตใจของคุณเองมากขึ้น แล้วก็ยอมรับในสิ่ง ที่มันควรจะเป็น แล้วคุณเชื่อว่าสิ่งต่างๆ มันจะดีขึ้น เดี๋ยวขยาย <coughs> ต่อนะคะว่าต่อจากไพ่แฮงแมนนะคะ ว้าวนะคะ Four of Wands สิ่งใดนะคะที่มันเคยยุ่งยากในอดีต ได้รับความลำบาก <coughs> ต่อแต่นี้นะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ คุณผ่านบททดสอบเรื่องราวมากมายนะคะ ที่จักรวาลส่งมาให้ <coughs> วันนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ไม่ว่าความสำเร็จนะใครที่ต้องการอสังหาริมทรัพย์ ความสุขเพื่อนฝูง นะคะ การได้รับการเฉลิมฉลองต่างๆ <coughs> คุณจะได้รับสิ่งเหล่านี้เข้ามาในชีวิตนะคะ ใครที่รอเรื่องการเงินอยู่นะคะคุณจะรับ ความโชคดีอ่ะเดี๋ยวเรามาไปต่อนะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้ว <coughs> The Lover คุณจะเป็นที่รักของ บุคคลใกล้ชิด ใครที่รู้จักคุณนะคะ <coughs> หรือใครที่ทำงานผ่านสื่อต่างๆ จะเป็นที่รู้จัก จะได้รับความนิยม จะได้รับความเมตตา จะได้รับความเป็นที่รักค่ะนะคะไปต่อ <coughs> นะคะ ขออีก2ใบนะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ จักรวาลมา confirm นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ ว่าคุณจะรับอะไร ว้าว Two of Pentacles คุณใช้ชีวิตได้อย่าง balance นะคะ ใช้ชีวิตได้อย่าง balance ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเรื่องสติปัญญา คุณมีทักษะในการหาเงินค่ะ วันนี้นะคะใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณเชื่อค่ะว่าการที่จะหาความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ได้ ไม่จำเป็นต้องมีเงิน7หลัก8หลัก คุณสามารถจะเริ่ม สร้างชีวิตจากเงินน้อยนิดที่คุณมีเนี่ยแหละค่ะ และคุณจะสามารถทำให้มันเพิ่มขึ้นได้ ด้วยสติปัญญากำลังและความสามารถของคุณ เป็นพลังงานที่แข็งแกร่งมากนะคะ คือพึ่งตัวเองและก็เชื่อค่ะว่า เชื่อในพลังจักรวาลด้วย แล้วก็เชื่อพลังของตัวเองนะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวสิ่งที่คุณจะได้รับมีอะไรนะคะ <coughs> ว้าวนะคะ Seven of Cups มากมายเลยค่ะ วันนี้นะคะ คุณต้องการอะไรในชีวิตคะ คุณจะรับทุกอย่าง ทุกสิ่งที่คุณปรารถนากำลังทยอยเข้ามาในชีวิตคุณแล้วค่ะนะคะ ความรัก บ้าน ความสุข การเล่าเรียน นะ การมีชื่อเสียง ความรัก ความสุข คุณจะได้รับทุกอย่างที่คุณปรารถนาค่ะ มา confirm นะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ สิ่งใดที่คุณปรารถนา คุณได้รับทุกสิ่ง แน่นอนนะคะ <coughs> จักรวาลมา confirm ค่ะ ว้าวนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ไพ่นะคะ ก็คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ เดี๋ยวขออีกใบหนึ่งนะคะ เรามาดูใต้สำรับกัน ว้าว The Fool ทุกคน ชีวิตอิสระเลยค่ะนะคะ ต่อจากไพ่ใบนี้ คือเมื่อเรามีความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์แล้ว มันทำให้ชีวิตอิสระทั้งภายนอก กายภาพ แล้วก็อิสระทางจิตวิญญาณด้วย ฉะนั้นคุณผ่านบททดสอบแล้วค่ะ <coughs> สิ่งที่คุณจะได้รับคืออิสระในชีวิต อิสระทางกายภาพ และทางจิตวิญญาณ ไพ่ The Fool ไม่มีอะไรฉุดคุณอยู่แล้วค่ะ คุณมีอิสระในชีวิตจริงๆนะคะ มีความสุขมากๆในตัวเอง วันนี้คุณไม่ได้อยู่ในความ <coughs> คืออยู่เหนือ ครูใช้คำว่ากิเลสได้เลยอะนะคะ คุณเข้าใจการใช้ชีวิตแล้วอะคือมันผ่านศึกหนักผ่านเรื่องราวต่างๆในชีวิตแล้วจนคุณเข้าใจว่าสุขมันเป็นยังไง ทุกข์มันเป็นยังไง แล้ววันนี้คุณอยู่กึ่งกลาง ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่โกรธใครง่ายๆด้วยนะคะ ไม่อาฆาตพยาบาทใคร ให้อภัยทุกคนได้ด้วย นี่แหละค่ะ เหมือนไพ่ใบนี้เลย เป็นอิสระ จิตอิสระจริงๆนะคะ สุดยอดมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะ ปิดท้ายจากครูบาอาจารย์นะคะ มาส่งข้อความปิดท้ายนะคะแก่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ มาส่งข้อความนะคะแด่คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ Kru Sunny จะหยิบมา 3 ใบนะคะครูบาอาจารย์เปิดทางส่งข้อความนะ แล้วก็ Kru Sunny จะหยิบมานะคะ 3 ใบนะคะ ขอเปิดทางให้ด้วยค่ะ Magic Guardian Unlock Magic Within นะคะ ทุกสิ่งนะที่คุณปรารถนาล้วนอยู่ในใจคุณแล้วนะคะ ความมหัศจรรย์ต่างๆ อยู่ที่จิตใจคุณค่ะ อนุญาตเปิดทางให้จักรวาล ช่วยนำความมหัศจรรย์มาสู่คุณค่ะ อย่างแรกคุณต้องเชื่อในพลังมหัศจรรย์ค่ะ พลังที่มองไม่เห็นพลังของจักรวาลนะคะ นี่คือใบแรกนะ เดี๋ยวเรามาอีก 2 ใบนะคะ อีก 2 ใบ ท่านต้องการส่งข้อความใดแด่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอครูบาอาจารย์จักรวาลเปิดทางด้วยนะคะ ใบที่ 2 hold the space ต้องชัดเจนนะคะว่าคุณต้องการอะไร ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไร แล้วส่งสัญญาณไปถึงจักรวาลค่ะ ส่งความปรารถนาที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 นะคะ ต้องชัดเจนค่ะว่าคุณต้องการอะไรนะคะ ใบสุดท้ายแล้วกันนะคะ จะได้ไม่ยาวเกินไป ท่านต้องการบอกอะไรคะเรามาลุ้นกันนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ท่านต้องการบอกอะไร Trust your instinct นะคะเชื่อใจในความรู้สึกของคุณเองนะคะ จักรวาลส่งสัญญาณ ส่งข้อความ ส่งสัญญาณต่างๆมาถึงคุณแล้ว จงเชื่อใจในสัญชาตญาณของคุณเองค่ะนะคะอ่ะว่าจะ3ใบ ขอใบสุดท้ายแล้วกันเนาะ4ใบอ่ะสุดท้ายค่ะทุกคน Surround yourself and with protective energy ว้าวนะคะ วันนี้นะคะทำตัวของคุณเองให้อยู่ในแนวบวกนะคะ แล้วก็รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเข้ามาในชีวิตค่ะ อะไรที่มันเป็นข่าวที่ทำให้สะเทือนใจ เสียใจข่าวลบๆ พยายามเอาตัวออกห่างนะคะ ก็คงจะได้รับข้อความนะคะ จากครูบาอาจารย์นะคะจักรวาล คุณผ่านบททดสอบแล้วนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณ วันนี้คุณปรารถนาสิ่งใด คุณจะรับทุกสิ่งที่ปรารถนาค่ะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะรับคำตอบนะคะ ในหัวข้อในวันนี้นะคะ คุณผ่านบททดสอบแล้ว แล้วเมื่อคุณผ่านบททดสอบแล้ว คุณจะรับทุกสิ่งที่คุณปรารถนา บททดสอบในชีวิตนะคะ มันยังไม่จบค่ะ มันก็มีเรื่อยๆนะคะ มันจะยิ่งยากขึ้นไปอีก แต่ต่อไปนี้มันจะไม่ยากแล้วนะคะ เพราะคุณผ่านด่านแรกแล้ว ต่อไปมันก็จะไม่ยากนะคะ คุณก็จะเข้าใจที่มาที่ไปของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะ ก็ท้ายนี้นะคะ ใครที่เข้ามาฟังจนจบ Kru Sunny ก็ขออวยพรให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรง มั่งคั่งร่ำรวย คิดสิ่งใดในทางที่ดี คิดสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบไปด้วยธรรม ขอให้สมหวังดังใจปรารถนา เป็นมหาเศรษฐีกันทุกๆท่าน เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีอริยทรัพย์ภายใน และอริยทรัพย์ภายนอกกันทุกท่านทุกคนค่ะ ท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ให้ Kru Sunny ด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ